อืม มามาพ่อแกะให้ พ่อแกะให้ อ่ะจุ๊บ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 งวดนี้นะวันที่สิบหกกรกฎาคม อ่ะเอาเอาเอาเลขไหนอ่ะอืม ไหนดูดิ สิบหกกรกฎาคมได้เลขอะไรนะ ได้เลขอะไร หกหรือเก้า ไหนพ่อดูนะ ศูนย์ ศูนย์นะ ไหนไหนศูนย์อะไร ศูนย์หนึ่ง อ่ะจับจับจับสาธุด้วยสาธุก่อนสาธุก่อน อืม ศูนย์หนึ่งหก ถูกไหมลูก ถูกไหมครับ ถูกไหม ถูกไหมลูก ถูกไหมนะ อืม